สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมกับ OS Update ครับสำหรับข่าวของเราในวันนี้เป็นดราม่าระหว่างนักแต่งเพลงกับค่ายเกม ใช่ครับ วันนี้ผมมีอัปเดตของดราม่าระหว่างคุณ Mick Gordon และก็ทาง Bethesda มาฝากนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็มีรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมจากทางผู้พัฒนาด้วย เรามาดูกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดจะเป็นอะไรอย่างไรบ้างครับ ต้องบอกว่าหนึ่งในกระแสดราม่าภายในวงการเกมที่กำลังเป็นข่าวดังอยู่ในช่วงนี้นะฮะ ก็คงหนีไม่พ้นดราม่าความขัดแย้งระหว่างผู้ประพันธ์เพลงของเกม Doom Eternal กับสตูดิโอนะครับผู้พัฒนาอย่าง ID Software ครับ และล่าสุดนี้นะครับนักแต่งเพลงของเกมนะครับอย่างคุณ Mick Gordon ก็ได้ออกมาฮะเขียนบทความเล่าเรื่องนะครับความยากลำบากทั้งหมดที่เขานะฮะต้องประสบพบเจอมาทั้งยังกล่าวหาอีกนะครับว่าข่าวที่ผู้กำกับเกมเนี่ยเคยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพอีกด้วยครับ เรื่องนี้นะฮะต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2020 ครับ ตอนนั้นนะฮะคุณมาร์ตี้สตรัตตันนะครับไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่า ผู้กำกับประจำสตูดิโอ ID Software นะครับได้เคยออกมาโพสต์นะครับว่าสาเหตุที่เพลงประกอบนะครับซึ่งแถมมากับชุด Collector's Edition เนี่ยนะครับของเกม Doom Eternal ซึ่งจะมีเพลงของคุณ Mick Gordon นะฮะนักแต่งเพลงมือพระกาฬที่เคยรังสรรค์เพลงให้กับซีรีส์นี้มานักต่อนนักนะฮะมันมีอยู่เพียง 11 เพลงครับจากทั้งหมด 59 เพลง นั่นเป็นเพราะว่าตัวคุณ Mick Gordon ไม่ยอมส่งงานตามกำหนดเวลาครับทำให้ทาง ID Software ต้องหันไปวานให้หัวหน้านักออกแบบเสียงในสตูดิโอนะฮะเป็นผู้ประพันธ์เพลงให้แทน เอาง่ายๆนะครับก็คือทาง ID Software เนี่ยนะครับออกมาบอกกับสังคมเลยนะครับว่านักแต่งเพลงรายนี้ไม่ยอมส่งงานนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามนะฮะคุณ Mick Gordon เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับบนเว็บไซต์ Medium เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยในคำชี้แจงนั้นนะครับมีเนื้อหามากกว่า 14,000 คำครับ ซึ่งเจ้าตัวนะฮะก็เคยบอกว่าคำกล่าวหาของทางผู้กำกับเกมเมื่อ 2 ปีก่อนก็คือเมื่อกี้นะครับผมทั้งหมดแล้วล้วนเป็นเรื่องเหลวไหลครับไม่ใช่ความจริง แถมนะครับเขายังได้รับข้อเสนอเป็นเงินจำนวน 6 หลัก เพื่อแลกกับการที่เขาต้องยอมปิดปากเงียบเอาไว้ด้วย นอกจากนี้นะครับคุณ Mick Gordon นะฮะยังได้เล่าให้แฟนๆฟังด้วยว่าการประพันธ์เพลงนะครับให้กับ Doom Eternal นี้นะครับถือว่าเป็นงานที่ยากและลำบากสุดๆสำหรับเขาเลย เพราะว่าเขานั้นนะครับต้องประพันธ์เพลงให้กับเกมนะครับทั้งที่ตัวเกมเนี่ยยังพัฒนาไม่เสร็จแถมในระหว่างขั้นตอนการพัฒนาครับในเรื่องของเกมเนี่ยยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้งทำให้เขาครับต้องแต่งเพลงใหม่ทั้งหมดแถมนะครับพอเขาขอยื่นเรื่องนะฮะปรับเปลี่ยนตารางเวลาการทำงานไป เขานะครับก็ดันโดนคุณสตรัตตอนเมื่อกี้นะครับผมวิจารณ์ฝีมือในการทำงานซ้ำเข้าไปอีกครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะปัญหาหลักๆที่คุณกอร์ดอนเนี่ยต้องประสบพบเจอในระหว่างแต่งเพลงนั่นก็คือปัญหาการถูกบังคับครับให้ต้องทำงานหนักๆซึ่งเจ้าตัวนะครับก็ได้ให้รายละเอียดเอาไว้ว่าในบางวันเขาจะต้องทำงานถึงวันละ 18-20 ชั่วโมงเพื่อแต่งเพลงให้ทันเวลาเลยทีเดียวครับแต่ว่านะครับเพลงที่เขาส่งไปก็ยังถูกทาง ID Software ตีกลับมาครับภายในเวลา 5 ชั่วโมงเพียงเท่านั้นนะครับมีหนำซ้ำพอต้องเจอปัญหาหนักมากๆเข้าคุณสตรัตตอนนะครับก็คือทาง ID Software เนี่ยยังบอกว่าจะหันไปใช้เพลงของคนอื่นแทนอีกแถมพอถูกผู้เล่นวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าทำไมเพลงมันไม่ปังมันไม่แซ่บหูเท่าเดิมนะฮะคุณสตรัตตอนก็ยังโยนความผิดทั้งหมดมาให้กับมิกกอร์ดอนหรือว่าเขาเองอีกด้วยฮะ ก็ดูเหมือนว่าปัญหานี้นะฮะจะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวร้ายๆที่คุณกอร์ดอนนะครับจะต้องประสบพบเจอตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาใครที่สนใจนะครับอยากลองอ่านเรื่องเต็มๆก็สามารถเข้าไปอ่านกันได้แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่ายาวมากเลยนะครับแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วยและล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับทางบริษัทแม่ของ ID Software นะครับอย่าง Bethesda ก็ได้ออกนะฮะมาแถลงการปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยพร้อมบอกว่านี่นะครับเป็นแค่การกล่าวหาเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นแถมนะครับยังระบุอีกว่าข้อกล่าวหาที่คุณกอร์ดอนเล่ามาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการบิดเบือนความจริงอีกต่างหากซึ่งนอกจากจะไม่ยุติธรรมแม้แต่น้อยแล้วนะครับมันก็ยังเป็นการเล่าเรื่องราวเพียงฝ่ายเดียวและมันก็ส่งผลครับให้กับพนักงานในเครือ ID Software ถูกโจมตีและด่าทอเสียหายถึงขั้นนะครับที่บางคนเนี่ยก็จะถูกใช้ความรุนแรงด้วยก็มีด้วยเหตุนี้ครับทางค่าย Bethesda จึงจะขอยืนหยัดนะครับอยู่ข้างพนักงานต่อไปและพร้อมจะหาหลักฐานนะครับเป็นเอกสารต่างๆมายืนยันเหตุการณ์ตามความเป็นจริงครับ นอกจากนี้นะฮะสำหรับพนักงานที่ถูกเล่นงานหนักๆนะครับอย่างคุณมาร์ตี้สตรัตตอนนะครับแล้วก็คุณแชทมอสโฮเดอร์นะครับซึ่งเป็นนักแต่งเพลงของเกม Doom Eternal อีกหนึ่งคนก็จะถูกดำเนินการนะครับอย่างรวดเร็วเพื่อเป็นการปกป้องและรักษาความปลอดภัยให้แก่พนักงานในบริษัทด้วยนั่นเองครับอย่างไรก็ตามครับทางค่าย Bethesda ก็ยังบอกนะครับว่าพวกเขายังคงรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับคุณมิกกอร์ดอนนะฮะแล้วก็ขอให้แฟนๆเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปในเรื่องนี้และที่สำคัญก็คือกรุณาอย่าโจมตีหรือคุกคามบุคคลไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดก็ตามเช่นเดียวกับคุณกอร์ดอนครับที่ได้ออกมาพูดในภายหลังว่าเขาไม่ได้ต้องการนะครับจะสร้างความเกลียดชังขึ้นในหมู่แฟนๆนะครับทั้งยังบอกอีกด้วยนะครับว่าการโจมตีหรือคุกคามใครก็ตามย่อมไม่ทำให้เกิดผลดีในภายหลังนะครับก็รอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าเรื่องราวดราม่านี้จะไปจบหรือสิ้นสุดที่ตรงไหนนะฮะและอะไรคือความจริงกันแน่เพราะว่าตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างก็มีข้อมูลเป็นของตัวเองซึ่งเป็นข้อมูลที่ตรงกันข้ามเสียด้วยนะฮะใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกพวกเราเอาไว้ได้ก่อนจากกันครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆแล้วก็ข่าวสารดีๆแบบนี้จากพวกเราออนไลน์สเตชันครับสำหรับวันนี้หมดเวลาของผมลงแล้วสวัสดีครับ